การจัดระเบียบแผงค้าขายบริเวณทางเท้านะคะ ทางกรุงเทพมหานครก็ร่วมกับตำรวจและทหาร ลงพื้นที่ตรวจร้านค้าแผงลอยที่รุกล้ำบริเวณทางเท้าถนนราชดำเนิน หากพบจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่า สองร้อย คน ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนราชดำเนิน หลังจากประกาศจัดระเบียบ ห้ามวางแผงร้านค้าทุกชนิดบนทางเท้า ถนนราชดำเนินตลอดทั้งเส้น โดยในวันนี้ยังพบผู้ค้าบางรายฝ่าฝืน มีชายคาร้านอาหารยื่นออกมานอกตัวอาคาร และโต๊ะเก้าอี้ขวางทางเท้า จึงยึดเก็บ พร้อมตักเตือนผู้ค้าไม่ให้ขายของริมทางเท้าอีก พลตำรวจตรีวิชัยเปิดเผยว่าหลังจากนี้จะไม่ผ่อนผันให้ผู้ค้าอย่างแน่นอน ยอมรับว่าเห็นใจผู้ค้า แต่ก็ขอให้ผู้ค้าเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนส่วนรวม เพราะไม่มีทางเท้าใช้ และปัญหาการจราจรติดขัด หากฝ่าฝืนกระทำผิดก็จะบังคับใช้กฎหมายและดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ด้านผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบางส่วนขอให้กรุงเทพมหานครผ่อนผันมาตรการดังกล่าวออกไปก่อน เพราะใช้พื้นที่ค้าขายมานาน โดยเฉพาะการผ่อนผันให้ขายภายใต้ชายคาตึกแทนการขายบนทางเท้า